พี่น้อง อีแม่สอนพร้อมแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
ทุกคนพร้อมหรือยัง อีแม่อย่าบอกนะว่าสูทนี่สิไปเต้นรถแห่นั่น
กะบ่แล้ว มาใส่กันหนาวซื่อๆ มันได้
ภาษีลุง ลุง ลุงอะ ลุง ภาษีว่า อ้าว รับบ่ได้
รถแห่กับถ่ายมูดไปแหละ อันนี้มาใส่กันหนาวมา
เปิดหน้ามาค่ะหนู อย่าให้มันเปื้อนแห้งเด้อแถวนี้เด้อ
เออ มัน
พร้อมแล้วทุกคน มึงมาเปิดน้ำมาทิ้งมาทำไมล่ะเนี่ย โห ฉันพร้อมแล้ว ไหนน้ำมีเธอ แฮม แฮมไหน บักแฮมไหน บักแฮมไหน สภาพของคนผัดหมี่ของเรานะฮะ ตั้งแต่ตื่นเช้ามายังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยจ้ะ เออ เมืองนี่ โอ้ย บ่เห็น บ่เห็นหุ่ง เลือกข้าวโพดปะ
โดย มันบ่ยากแล้ว เพราะมันหม้อฮ้อนแล้ว
พี่น้องป้องปาย ใช่
พัดพี่น้องนี่แล้ว มันก็บ่ล่มปานใด
หนูไปเอาอัน
โดยแหละ แต่ว่า
เอาหมากโมมาตั้ง พี่น้องป้องปาย อีแม่กำลังสิ
พวกกำลังสิลวกหมี่พี่น้อง
ลวกหมี่
พวกกำลังกาเกียม
โรงทานของเรานะฮะ สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านเด้อ อย่าลืมเข้ามาโมทนาบุญแล้วกะมาต่อยอดทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง เฮาสิทำการไลฟ์สดแล้วกะปักหมุดเลขบัญชีให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญมานำกันเนาะ รายได้ทั้งหมดก็สิเข้าไปอยู่ในวัด อยู่ในวัดก็หลายๆ ส่วนเนาะ เพราะว่าล่าสุดนะ หลวงพ่อเพิ่นอยากได้อันแท็งก์น้ำเนาะ เวลามีงานมีหยังมาแล้วใส่น้ำก็บ่ทันเพิ่นว่า มันมีไดเดียวเด้แม่
แม่น ไดเดียวมันบ่
แล้วเปิดสายยาง เปิดสายเดียว
มันบ่ทันพี่เนาะ
บ่ทันกัน เพิ่นก็เลยว่าอยากได้แท็งก์น้ำ เพราะว่าวัดอื่นนะก็เพิ่นไปเห็นมา เพิ่นว่า วัดนั่นวัดนี้ก็มีแท็งก์น้ำ อะไรมีแต่วัดเฮานี่บ่มีแท็งก์น้ำ ลูกละลืม เอ้า โอ้ ข้าน้อยลืม หลวงพ่อก็เลยว่า ยายพ่อ ข้าน้อยลืมว่าวัดบ้านเฮาน่ะบ่มีแท็งก์น้ำ ก็เลยว่า
แม่น
แท็งก์น้ำก็บ่ฮู้ว่าราคาส่ำใดเนาะ
แม่น
กะหลักหมื่นพู้นบ่จัก
เออ อย่างนั้นแหละ
ก็อย่าลืมโมทนาบุญกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวบัดแล้วเราสิปักหมุดเลขบัญชีตอนช่วงเที่ยงพู้นแหละ โอ้ย
พี่น้องเอ้ยใส่กล้องมาตั้งแต่เทื่อ
ตายห่าวมึงเอ้ย
<laughs> ใส่กล้องมาแล้วก็ลืม เออ
มันเป็นยังไงแม่อุ้ยผดแล้วแม่เอ้ย
เอาเส้นลงไป
โพสแล้วยัง
ผดแล้วแม่ ผดแล้ว
เออมันสุก เออรวดกระสอบโทษเลย
กูว่ากูจะเอาสี่ได้มึงก็คือว่าสองอีกแหละ
มันสิผ่านบ่ทันน่ะแหละผู้เดียว
อันนี้ลงไปมันก็อ่อนแล้วนะ
เส้นมันคือขี้ฝุ่นข่าวเนาะ
มันอ่อนแล้วมันบริยากให้มันลงเข้ามามัน
โดยเจสาคร
อีแม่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 
มึงสิเอาซุกหรือเอาดิบ
ฮะ
กระถุงคุณแม่เอ้ย ใส่แม่อายุ70
อย่าบ่าอย่าเว้นดิแม่เอ้ยลูกขอใส่เนี่ยมื้อนี้
เจ็ดสิบก็บอกเป็นยัง อ่อนหรือบ่
จะหน่อยก็แม่
อันนั้นเออ
มันบ่พูดคือมันคือเฮ็ดนะ
โดยหมกคือข้าวปุ้นข้าวปุ้นนะครับมันสุกแล้วฟูเป็นข้าวปุ้นนะครับ
เนาะแม่
โดยอันนี้มันบ่คือข้าวปุ้นมันจมอยู่สุกแล้วมันก็จบเลย
โอ้ยผู้ชายโหลดแห่สิมาลายบ่เนาะให้แม่พอได้สื่นได้ส้มแน่
จะว่า อีแม่ใหญ่ซ้อนนี่70ย้อนผู้ชายยังบ่ได้ บ่ได้นักเลย
ป๊าดปานนั้นบ่อีแม่
บ้านนั่นเลย
พี่น้องเอ้ยผู้ชายนะส่ำใดก็ย่อได้ค่ะ
โดย
ความแข็งแรงของอีแม่เรา
ยังไหมแม่เอ้ย
ยัง
เส
มาอย่างนี้ นะไป
มากับพ่อมาพี่น้องเอ้ย
ผักก่อน
ได้เวลาตักพี่น้องแล้วเราสิมาน็อกน้ำเย็นกัน
ละลายดูพี่เนาะ
ป๊า2โลนั่น
เออสองถุงเนาะ
เจสาครอย่าฟ้าวเด้อเฮ้ย
บัดมาลวก ได้ประมาณจักโลนี่หึ แม่มันได้จักโลบัดลวกแล้วนะแม่
ตัดมาแล้วอ่ะ ฮะ
เจสา
ประมาณจักโลนี่หึลวกแล้ว
สอง
พอลวกน่ะ2อยู่หักบัดมันบ่ได้2โลจักดีเด้อนี่
บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
เท่าครึ่งพู้นได้เท่าตัวพู้น
เออ
ป๊าดพี่น้อง เลิศค่ะ
ไปแม่นักอยู่แม่
บ่
ผู้ชายเบากว่า
โดยล่างแต่ว่าเนาะ
โดยบ่แม่ตัวนั้นเอาลูกตัวใหญ่เลย
ลูกตัวใหญ่บ่
ค่ะเอาออกเลยตัวนั้น
เอายกมานะเอามาให้พอแล้วแล้ว เสือตัวนี้นะเอามายุสเนาะ
ลงไปอีกค่ะ
อย่ามาใกล้อ้วนอย่ามาใกล้ พี่น้องปองปายอีแม่บอกว่าผู้ชายเบากว่าค่ะ
โอ้ย
ได้สำเร็จก็ย่อได้คันผู้ชายนะคะ
นางสูมากเลยนะ
นี่
แม่มันเย็นแล้ว
เย็นแล้ว
แม่เย็นแล้วคุณตั้งใส่ข้างซ้ำตัวพี่แม่
แม่ตั้งใส่ ตั้งพี่
ให้มันจะได้น้ำนี่ ยังไงฮะ
แม่ยังนอกน้ำเย็นอยู่
ยังนอกน้ำเย็น
ยังไง
เสด็จน้ำ
ยังไงฮะ
ปุ่มมันจะปุ่มก้อนแล้ว
คืออะไร แล้วมันกินยังไง
บ่แห้งดอกหอมบ่ได้ยังบ่ได้ใส่บ่ได้พัด
คอยเด้อบะหมี่เด้อคันมันเลือนะ
กูสั่ง
นางมาสวยจะได้น้อย
เจนาตาลี
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเรียกเคยเพิ่น
แม่
เรียกกิน
กระแม่นแล้วเนาะเห็นแล้วก็กิน
แม่น
ทั้งเห็ดทั้งกิน
แม่เห็นให้กินเลย โดย
เจ๊เมื่อวานเนี่ยคือว่าเห็นเขาเจ้าเอาลงจากบ้านเจ๊แล้วป่าสะอีเป็นไรเพราะ
โบ๊ทป้าที่อีกินแล้วกำลังเริ่มกำลังเริ่มบ่ กระเป๊ะเดี๋ยวให้พอได้แล้ว
จากนั้นก่อนทางนี้นะแล้วแหละ ยับหลีกเด้อนี่ไกลๆ เป็นอะไรเสร็จนะ มันสุกยุ มึงกัดเบิ่งอย่าบ่
ลูกบ่ได้กินหีแม่นะเมื่อคืนน่ะเด้อ
บางทีมันอยากเหนียวๆเลย หึ ยิบเบิ่งกัดเบิ่ง
สุกอยู่ ไม่พอบ่เพื่อน
พี่น้องเอ้ย สาวเอ้ยนะฮะ
เร็วๆ เทลงไป
ตาม ไล่ไปนะแม่นั่น ไล่ไปนะเดี๋ยวนี้นะ
มีอะไรให้นางช่วย
หมอนมันโคตรประเด็น
ถ่านอยากเบิดหรอ
เจ้าบ่ถือข้างบ่จักมาอยู่ทางนี้เจ้าถือ
คักนะคะก็คุณ แม่นลงเอาจำนวนอยู่เด้อ
อย่าลืมนะหนู รายได้จากคนดู
ผัดเส้น
โดย
เออมื้อน่ะติดใจชูมื้อไปผัดอยู่บ้านอาจารย์
ยังเฮ้ยเออผัดหมี่นะ
อืม อันผัดยาคูอันมื้อยาคูหั้นเด้
เอา บ่เอาผู้ชายมานำ
อัน บุญปงโชคนั่นเด้
เป็นนาตาลี
ฮะ
บ่เอาผู้ชายมานำ
ตัวกูก็ชวนผู้ชายมาหน่อยนะเฮ้ย
ว่าสิชวนหัวครัวหั้นบ่ คือว่ายังอันมันบ่สเปกปานใด
อืม
บ่เจจะมักผู้เฒ่าหรือผู้บ่าว
บ่เฮ้ย
ข้อยนะ
โดย
มักผู้บ่าว
เออตรงหัวครูบาเนาะ
ผู้เฒ่าบ่มักติ
อืม
โอ้
อันนี้เว้าตามตรงเลยเนาะ
โดยว่าตามตรง
เราถามกัน เอาลงดีกว่า
เอาลงรถ
ลูกสองเลย
ตอนเขามันทอดแล้วเตรียมน้ำใหม่เด้อ
บ่เล่ยัง
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย ใช่ว่าซุปปานีสิมาซอยแต่เช้ามันสิมาฮ้องแต่เพลงนำบ่เนาะ หือ บ่ได้จ้างมาฮ้องแต่เพลงได้เดะนี่
ห้องอยู่ไสบ่าวบอย
ฮ้วย
รถคันเก่านะ บอก
มันบ่มีคันใหม่ดอกมีแต่คันเก่าหั้นแหละ
ก็เดี๋ยวเอาคัน10 ล้อ
แม่ โอ้ ทีมงานฉัน โอ้แต่สิได้บุญหลายเนาะแม่เนาะ
ดูไม่ใช่กระจาดมันน่ะเหรอ
ต้นน่ะบอก
เทลงบนเฉลี่ยบ่
ตั้งให้มันสิเสด็จน้ำแน่
มันจะได้อยู่แล้ว
อืม
อันนี้จักโลละ6 โลบ่ แม่นบ่เออสามหมอบ่6 โล
อย่าพาว่าขึ้นเด้อเด้อยังทันสุก
เอามันสุกเลยเด้อ
นี่เลยค่ะ ดากมึงนะดึงหน่อยกางเกงนะ โน ใส่น้ำลายปานนั้นติ
บ่หลายดอก จนบดทั่วแล้วก็เอาลงคนขึ้นมา พัดให้น้ำมันแห้งๆขึ้นมา มันขาวๆหยิกลงผมมันบ่ได้ถ่วม
เส้นมันโอเคเนาะพอดีเนาะ
ใส่น้ำแล้วใส่
โอ้ยฉันลวกโอเคมากเลยเธอ
ประมาณนี้แล้วมันแซะๆเดี๋ยว
วันนี้ปกติฉันจะเลือกแบบลวกแบบ เส้นยืดยาวมาก แบบนี้มันปังมากเลยค่ะทุกคน อีหยังเกาะ สองคนนี่
งามเนาะ
คุณแม่ครับสองคน ว่าจังไหนเกาะอีแม่
ฮะ
คือมวนแท้
เออแม่ว่าไปได้ให้
โอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นได้เข้าน้ำเกลือหลายเพิ่นอาจจะงามเนี่ยนี่นั่น
ไปตามข่าวทำข่าว พอได้พอได้กินได้หยามอยู่เฮ้ยพอได้กินได้หยามเออตัวได้ข่าวน้ำเกลือเนาะจะพอจะงาม
อืม <laughs> เลิศ
ค่ะ
อืม
นั่งได้เติมน้ำเติมในมันก็งาม
เดี๋ยว
มากินอันผัดหมี่โรงทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เบิ่งคลิปอยู่เนาะ
เพิ่นลุกบ่
ก็มาเต้นรถแห่นำกันมื้อนี้
จะมีแห้งยาวๆ
โอ้
เอ็ดบอกเขากลางโคกกลางขนมน้ำกินบ่มีกันยังเมื่อย
ค่ะ
โอ้ยแม่นเลย
อันนี้น้ำกินเพียงพอมันก็อุดมสมบูรณ์
โอ้
อ่อนเลย
แล้ว การ์ดนำแม่
เดี๋ยวการจะขาดได้ปวดคอยนะ
กัดเบิ่งเอาเฮ้ยกัด
ขึ้นไปการ์ดก่อนตะปูนล่าวพากันล่าวซะ
ยัง
<laughs> ฮะ
ยัง
อย่างเดียวกับป้าไปอีกอย่าพาเอา
ยังน้อยหนึ่ง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
โดยแต่
อืม